เลื่อยชักนะครับหรือ saber saw นะครับของ Makita 18 โวลต์ทั้งหมด เรานำมาให้ท่านดูทั้งหมดเลยนะครับ ตั้งแต่ djr 185 186 187 188 ครบซีรีส์เลยนะครับ เดี๋ยวมาติดตามดูกันนะครับว่า ตัวไหนต่างกันยังไงบ้างนะครับ
I never made it, but I know what it takes. I'm motivated by a mix of emotion. Got my statement, and I'm reading.
ครับมาเริ่มต้นที่ตัวแรกเลยนะครับผมตัวแรกจะเป็น djr 185 นะครับตัวนี้นะครับผมจะเป็นตัวที่มีขนาดกระทัดรัดและเบาที่สุดในบรรดา 4 ตัวทั้งหมดนะครับตัวนี้ น้ำหนักเบานะครับจับได้ 2 แบบนะครับ ตัวนี้ราคาโปรโมชั่นก็อยู่ประมาณ 3,000 กว่าบาทนะครับสำหรับลูกค้าที่ต้องการเข้าในที่แคบเดินถือมือเดียวนะครับผมแล้วก็ เอื้อมเข้าไปตัดในที่แคบๆตัวนี้ก็เด่นในเรื่องนั้นนะครับผมมาดูกันนะครับใช้แบต18 โวลต์นะครับผมเปิดสวิตช์ได้ 2 ตำแหน่งนะครับมี safety นะครับผม มีไฟ LED ส่องสว่างนะครับมีไฟ LED ส่องสว่างในตัวนี้นะครับสามารถกำนะครับลักษณะนี้มี safety switch และบีบนะครับจับ 2 มือได้นะครับผม ตัวนี้เด่นคือ ที่บอกไปแล้วครับ เข้าในที่แคบครับถือมือเดียวได้ครับตัวนี้นะครับถือมือเดียวได้เลยนะฮะ และมีไฟ LED นะครับส่องสว่างนะครับผม ช้าเร็วนะครับจะอยู่ที่มือนะครับจะมีสวิตช์ safety 2ตำแหน่งนะครับ อยู่ดีๆเราขึ้นที่สูงบีบจะไม่เป็นไรนะครับเราจะต้องกำสวิตช์ safety 1อันแล้วค่อยกำ trigger นะครับ นี่นะฮะ ตัวนี้จะเป็น djr 185 นะครับเดี๋ยวเรามาดูตัวต่อไปกันนะครับผมอันนี้เราจะวางไว้ให้ท่านดูนะครับขนาดของมันนะครับมาดูอีกตัวหนึ่งนะครับจะเป็นตัวรุ่นพี่ใหญ่ขึ้นมานะครับ djr 186 นะครับให้สังเกตว่าค่อนข้างใหญ่ตัวนี้ถือมือเดียวไม่ไหวแน่นอนนะครับผมถือแล้วมือสั่นเลยนะครับผมตัวนี้ใช้แบต18 โวลต์เหมือนกันนะครับผม ต่างกันที่ตัวนี้นะครับ กำลังเยอะกว่านะครับผมกำลังเยอะกว่าแต่มอเตอร์จะไม่ใช่ brushless นะครับตัวนี้ก็ราคาโปรโมชั่นก็จะอยู่ในช่วงประมาณ 4,000 บาทนะครับผมตัวนี้จะอยู่ 3,000 กว่าบาทนะครับตัวนี้จะอยู่ประมาณ 4,000 กว่าบาทนะครับติดตามหน้าเพจได้เลยนะครับ ราคาอาจจะถูกกว่าที่ทางเราแจ้งไปนะครับผม มาดูตัวต่อไปกันนะครับ อันนี้ 185 186 นะครับ จะเป็น 187 นะครับตัวนี้นะครับ187 ตัวนี้นะครับจะมาพร้อม BL Motor นะครับผม ตัวนี้ถ้าลูกค้าอยากได้ BL Motor แนะนำเลยนะครับผม นะฮะจะมีตัวตะขอเกี่ยวนะครับตัวนี้นะครับเป็น Housing Magnesium Alloy อยู่ส่วนหนึ่งนะครับผมมาพร้อม BL Motor ครับแรงเลยตัวนี้นะครับผม มีไฟ LED ส่องสว่างนะครับ ตัวนี้นะครับ นะฮะ ในราคาอยู่ประมาณ 6,000 บาทนะครับผม ตัวนี้ตัวเปล่านะครับ มาพร้อม BL Motor จะเป็น djr 187 นะครับ สังเกตว่าขนาดจะใกล้เคียงกับตัวนี้ครับ 186 ครับ จะเป็นพี่น้องฝาแฝดกันนะครับผม ถ้าลูกค้าไม่ซีเรียสเรื่อง BL นะครับ ตัวนี้ก็จะประหยัดกว่ากันประมาณ 40% ตัวนี้จะแพงกว่านะครับผม นะฮะเรามาดูอีกตัวหนึ่งที่พิเศษมากๆที่แอดมินชอบเป็นพิเศษเลยนะครับ ก็คือจะเป็นตัวนี้ครับ djr 188 ครับ ตัวนี้ครับ djr 188 ตัวนี้สังเกตนะครับว่าเป็นตัวที่ เป็น 18 โวลต์ตัวงานหนัก ตัวที่ถือมือเดียวได้อีกตัวหนึ่งนะครับรองจากตัวนี้นะครับ แต่กำลังค่อนข้างเยอะนะครับ มาพร้อม BL Motor เหมือนกันนะครับผม แล้วจะเป็นตัวที่เล็กกระทัดรัดสั้นมากนะครับ เปรียบเทียบกับตัวนี้ดูนะครับ จะสั้นกว่ากันเยอะมาก และจะสั้นที่สุดนะครับ ในบรรดา ตัว 18 โวลต์ทั้งหมดนะครับผมมาลองดูกัน กำลังค่อนข้างดีครับ ถ้าเปรียบเทียบกันเลย แนะนำให้เปรียบเทียบกับตัวนี้ครับ 187 ครับนะครับ2ตัวนี้นะครับ เปรียบเทียบ 2 ตัวนี้นะครับ แต่ที่แอดมินชอบเป็นพิเศษเพราะว่ามันเล็กครับ มันเล็กแล้วค่อนข้างเบาเป็นพิเศษนะครับ ตัวนี้ครับลองดูก่อนนะครับ กำลังค่อนข้างสูงครับ เป็น brushless motor ครับ มีไฟ LED ส่องสว่างครับ สนใจตัวไหนนะครับ ติดต่อใน inbox นะครับ ขอราคากันได้เลย ติดตามโปรโมชั่นหน้าเพจได้เลยนะครับ วันนี้เรานำมาให้รีวิวให้ดูทั้งหมดแล้วนะครับ ตั้งแต่ djr 185 186 1 185 186 187 และ 188 นะครับผมนะฮะ ติดต่อเข้ามาเลยนะครับผมราคาพิเศษครับ ราคาเราเป็นราคาขายส่งนะครับ ค่อนข้างจะถูกที่สุดในไทยนะครับ ขอบคุณมากครับ